ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลหนองใหญ่ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต สาม บริหารงานโดย นางสาวนชรินทร์ มหิวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสาม คน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในโรงเรียนจึงได้รับนโยบายสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษามีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนไทยรัฐวิทยาได้ดำเนินการตามกลยุทธ์ทั้งสี่ด้าน ของห้องเรียนสีขาว มีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบของการจัดองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วย โครงสร้างของนักเรียนแกนนำ แบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน หนึ่งจุดสอง สถานศึกษามีการจัดทำประกาศ มอบรางวัลและเกียรติบัตร ห้องเรียนสีขาวดีเด่นในโรงเรียน ไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด หก ห้องเรียน และได้ดำเนินงานตามกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการประเมินในระดับดีเด่น ทั้ง หก ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย ได้ประกาศผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น พร้อมมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนในทุกเดือน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด สอง กิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สาม กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน สี่ กิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ห้า กิจกรรมสัปดาห์ต้านยาเสพติด หก กิจกรรมการจัดป้ายนิเทศให้ความรู้เรื่องยาเสพติดโดยนักเรียนแกนนำ เจ็ด กิจกรรมวันสำคัญ แปด กิจกรรมการปลูกผักสวนครัวเป็นต้น สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ได้ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และรายงานทุกภาคเรียน สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อคัดกรองนักเรียน และมีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน เพื่อหาสารเสพติด และรายงานผลในระบบคาทาส สาม มาตราการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ได้ประกาศการบำบัดรักษา และมีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู กับรพสต องค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อทำการให้คำปรึกษาและการบำบัดรักษา สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เป็นห้อง ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียนและข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรือการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และสื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สี่จุดสอง สถานศึกษามีการจัดตั้งชมรม ชุมนุม เสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มีการดำเนินกิจกรรมโดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการจัดตั้งชุมนุม และมีการบันทึกการทำกิจกรรมของชุมนุม ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานกับภาคีเครือข่าย ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา มีห้องปฏิบัติงาน แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ และดำเนินงานและมีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ได้จัดทำความร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ ได้แก่ ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา กับเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบะตากา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่ ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ดังนี้ ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ได้ร่วมลงนามในประกาศร่วมว่าด้วยเรื่องของการลงโทษ การใช้สารเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน เครือข่ายผู้ปกครองร่วมกันหาแนวทางป้องกัน เกี่ยวกับความประพฤติที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน สถานีตำรวจอำเภอโพนทอง ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าให้กับนักเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบะตากา ได้อบรมให้ความรู้กับนักเรียนเกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม ประเมินผล บันทึกผลการกำกับติดตาม และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ได้นำนวัตกรรมที่เป็นเลิศ ไทยรัฐโมเดล มาใช้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ภายใต้การดำเนินงานอย่างเป็นระบบ พี ดี ซี เอ โดยดำเนินงานตามรูปแบบไทยรัฐโมเดล ดังนี้ T ความร่วมมือระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน H สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ A การให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดและการป้องกัน I ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการป้องกันยาเสพติด R กำหนดบทบาทและความรับผิดชอบของทุกฝ่าย A ส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น กีฬา ดนตรี และจิตอาสา T ติดตามและประเมินผลเพื่อพัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่อง H บูรณาการการป้องกันยาเสพติดเข้ากับระบบการศึกษา จากการดำเนินงานตามไทยรัฐโมเดล ทำให้เกิดผลตามวัตถุประสงค์ คือ นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการปฏิบัติตามโมเดล และทำให้โรงเรียนได้รับผลงานเชิงประจักษ์ ดังนี้ ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถม ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สพป ร้อยเอ็ดเขตสาม ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทองเป็นอย่างสูง
พวกเราชาวไทยรัฐวิทยา เป็นแหล่งศึกษาของเราเหล่าลูกหลานไทย